ชีวิตนี้ของตาน้อยได้ นี่ เนาะ นี่มาเนาะ คุณเนาะ ผมหน้า เอ้ย
ผมได้หมวกใหม่
เอา
Happy birthday
to you.
Happy birthday
to you.
Happy birthday,
happy birthday, happy birthday to you.
Happy
birthday to you.
Happy
birthday to you. Happy birthday, happy birthday,
happy birthday to you. Happy birthday to you. พ่อตั้ง ยังเป่ายังไม่ได้เลย
ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ อายุยืนยาว ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ คิดประดานกันในสิ่งใดก็สิ่งดี สุขนาสิ่งนั้นทุกการ อยู่กับลูกหลานไปนานๆ เป็นมิ่งขวัญ
ใช้มือเอารถนะ
ลูกหลานคนไหนที่เกิดเป็นลูกหลานยายนางตาน้อยดีมีความสุขทุกคน รักลูกรักหลานมาก เนี่ยดูจำไว้ จำไว้นะ จำไว้นะ จำไว้ จำไว้นะ จำไว้นะ
ตาแดงนะ
ไปนานๆ เป็นที่ปรึกษาให้น้องให้นุ่งอยู่นี่แหละ ให้ไปไส สุขภาพแข็งแรงค่ะ จ้า